สวัสดีค่ะ KTL Breaking News สวัสดิ์ดุมแก้ว รายงานสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2564 มาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ ยอดรวมผู้ติดเชื้อทั้งโลก 204,687,490 คน ผู้เสียชีวิตทั่วโลก 4,325,002 ราย และวันนี้ประเทศไทยติดลำดับที่ 36 สำหรับประเทศไทยในวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 21,038 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 20,865 คน จากเรือนจำที่ต้องขัง 173 คน ผู้ป่วยสะสม 788,126 คน เสียชีวิต 207 ราย หายป่วยกลับบ้าน 22,012 คน โดยล่าสุดทางโรงพยาบาลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ประกาศเลื่อนเวลาการลงทะเบียนซิโนฟาร์มสำหรับบุคคลธรรมดารอบ 3 วันพุธที่ 11 สิงหาคม โดยสามารถลงทะเบียนจองวัคซีนได้ผ่านทางเว็บไซต์ซิโนฟาร์มเท่านั้น ผู้ที่ลงทะเบียนจองวัคซีนซิโนฟาร์มสำเร็จสามารถดำเนินการเลือกโรงพยาบาล เลือกวันนัดฉีด เริ่มตั้งแต่วันนี้เวลา 14 นาฬิกาถึงวันที่ 13 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกา สวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค ติดตาม KTL Breaking News ได้ที่ Facebook YouTube KTL News กับสวัสดิ์ดุมแก้ว และพบกันใหม่ค่ะ
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL
กาแฟเคสคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟ 31 in 1 31 in 1 ก็คือมีสมุนไพรอยู่ 31 ชนิดนะฮะ 31 ชนิดก็จะแยกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ อย่างโสมนะฮะ อย่างพวกนะฮะใบแปะก๊วยนะทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับ ก็จะมีแอลกลูตามีนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชาเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของการขับถ่ายนะฮะ ก็จะมีตะบองเพชร มีส้มแขก และที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สายตาในเรื่องของมือถือเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะฮะ ก็คือมีวิตามิน A กับลูทีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว ช่วยในเรื่องของ เรียวกระชับนะฮะของหุ่นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ จะคู่กับตัวของเวก้าบาร์มก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกจะมีวิตามิน A กับแคลเซียม หลักๆเลยเนี่ยเราใช้สกัดจากเมล็ดกาแฟสด ทีนี้เมล็ดกาแฟสดที่เราสกัดมาเนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะฮะและที่สำคัญเนี่ย1ซองเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมเทียมเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ 49% เลยก็แสดงว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยและที่สำคัญเนี่ยความหวานเราใช้หญ้าหวานนะฮะไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะฮะนี่ก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะทานได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเวลาทานก็ผสมน้ำร้อนตื่นนอนตอนเช้านะฮะทานกาแฟให้มีประโยชน์นะฮะก็คือ31 in 1นะไม่มีเคมีเป็นสมุนไพร 100%
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL